ผลเรปลูกที่ปลูกเองมักทัวญี่ปุ่นเขาว่าวัาญีปพ่นญี่ปุ่ตก็จริงแต่แท้ก็จะเป็นทัวอย่างกระบ,บุกจืมได้ยินเขาว่าวันนี้นามักทัวญี่ปุ่นปลูกอยู่นีนเก็บสองสามเถื่อแล้วนี่เก็บเท่อหนึ่งได้เถื่อละร้อยโลสองร้อยโลกนใดก็เป็นธรรมดามันแซบเลยเห็น้องแซบแซบ,แ,บแต่ผลมีพิเศษของเ่นได้เป็นเป็นยาทีเป็นมักทัวทีกำลังบำรุงกำลังอมสุดยอด กินสามเสียนมากนี่คุกคักโรดผู้ชายเขาสุดยอดถ้าบู้เื้อเอาไปกินมึงเดอ้อสุดยอดลองมึงแล้ว <c oughs> สุดยอดสุดยอดเป็นหวดเป็นหวด มากอันนี้นี่ต้มกินนี่แซบแซบจุดพิเศษเป็นแซ่บแต่มีสิ่งที่ดีๆของเพิน่นเป็นยากกำลังยิ่งกินได้้ายกินดีแท้ๆก็แม่นผู้ชายเขาแหละกินสุดยอดเลยยกโป้เลยเรื่องกำลังวงังซาสุดยอดปลูกเต็มสวน Thank you.